โชคยังไม่มาและวาสนาก็ไม่ช่วยด้วยเหตุชนี้แม่คนสวยน้องจึงได้เมินเหินห่างพี่ไป โอ้วาสนาของหนุ่มบ้านนาช่างน้อยกระไร น้องจึงมีคู่รักใหม่ หัวใจพี่เลยระกำ โชคยังไม่มีต้อยต่ำเพียงนี้ช่วยไม่ได้หัวอกปวดร้าวไม่เอาไหน คิดแล้วหนอใจรักพี่ชอกช้ำเจ้าจากพี่ไปไม่สั่งไม่เสียพี่แม้สักคำเห็นพี่เป็นคนชั้นต่ำเลยทำเหมือนคนเกลียดชัง ขอให้ไปดี ไปดีเถิดแม่แก้วตา ไปเป็นนางฟ้า ที่เฟื่องอยู่เมืองสวรรค์ พี่มันคนจนจึงต้องทนใจกัน ตัดสวาทสัมพันธ์ คิดว่าฝันร้ายไป โชคพี่ยังอับคิดว่าอาภัพอย่างแน่แน่ด้วยเหตุชนี้แม่ดวงแค่ น้องจึงไม่แลทิ้งพี่จากไกล ถ้าหากงามคำของพี่ชอกช้ำกลับบ้านเมื่อไรพี่จะคอยรักน้องใหม่ โดยไม่คิดว่าเหลือเด
สะพานซังฮี้ช่วงตี 5ครับ ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับนี่ โอ้ยตายตายเสาร์วันจันทร์ครับ ของวันที่20บ่วันนี้20สิงหา
โชคพี่ยังอับคิดว่าอาภัพอย่างแน่แน่ด้วยเหตุชนี้แม่ดวงแค่น้องจึงไม่แลทิ้งพี่จากไกล ถ้าหากงามคำของพี่ชอกช้ำกลับบ้านเมื่อไรพี่จะคอยรักน้องใหม่ โดยไม่คิดว่าเหลือเด
ยังดีอยู่ครับ ขยับได้เรื่อยๆ ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงครับ <laughs> สะพานสังฮี โอ้ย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 รถติด ตอนนี้อยู่ด้านหลังโรงพยาบาลวชิระครับผม โอ้ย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  รถติดรถติด โอ้ย